Number four. My name is Me Mozzarella. I come from Checoslovakia. มือนี้นะคะสิมาแสดงความสามารถเต้นแบบเบาๆนะคะ ทุกคนดูการเต้นแบบเบาๆนะคะ
พอหรือยังคะพอ กิ๊บนกหายอะค่ะกิ๊บนก เก็บกิ๊บนะคะ